อุ้ยมาเที่ยวมาเที่ยวมาเที่ยวตื่นเต้นมากเลยค่ะทุกคนตอนนี้ไอจะได้มาเที่ยวนะคะแล้วก็แต่เสียดายอ่ะทุกคนเราไม่มีบัตรเลยอ่ะทำไงดีเดี๋ยวเราไปคุยกับเพื่อนตรงด้านหน้าเราดีกว่าเนาะว่าต้องทำไงอ่ะเราไม่มีบัตรเข้าไปไฟบินอ่ะ
ทางนี้ทางนี้ ฉันอยากจะบอกว่าฉันน่ะไม่ได้จองตั๋วไว้ให้พวกเธอสองคน ฉันต้องขอโทษด้วยนะ แต่ว่าเมื่อกี้ฉันไปเจอทางลัดมา เป็นทางที่ไปทางสนามบิน ตอนนี้นายมะม่วงอ่ะล่วงหน้าไปก่อนแล้วนะ แต่ว่ากาดเยอะมากเลยนะ เธอต้องระวังหน่อย นี่นี่ทางนี้ทางนี้เลย บอกเลยว่ามันปังปุริเย่มาก แล้วเจอกันที่เครื่องนะ
โอเคค่ะทุกคนก็เพื่อนคนนี้นะคะบอกว่าทางตรงนั้นน่ะมันมีทางให้แอบเข้าไปอยู่ก็คือถ้าเราแอบไปตรงนี้เราก็จะสามารถขึ้นเครื่องบินได้นะคะทุกคนเพราะว่าตรงนี้บัตรมันหมดแล้วแล้วก็เขาไม่ให้เราขึ้นอ่ะทุกคนโหแย่มากเลยอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เครื่องบินนะไปนายมะม่วงก็น่าจะไปก่อนเราแล้วล่ะค่ะทุกคนไปเรารีบไปกันเลยดีกว่าโอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นอ่ะตื่นเต้น ไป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 รีบไปเร็วมะม่วงน่าจะรอเราอยู่โอ้ยมาตรงนี้นะคะทุกคน มันมีน้ำหกด้วยต้องระวังหน่อยละกันระวังลื่นเนาะโอเคเจอกาดค่ะทุกคน ขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะเอ้ยรู้สึกปวดท้องมากเลยอ่ะเร็ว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 โอเคตอนนี้เราก็เข้ามาด้านในแล้วนะคะทุกคนปิดประตูแล้วด้วยมีกาดยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ อุ้ยแล้วเราจะไปไงเดียนายมะม่วงอยู่ห้องฝั่งนั้นด้วยค่ะทุกคนตายแล้วโอเคเราต้องปีนตรงนี้ขึ้นไปนะคะทุกคนมะม่วงโทรมาบอกว่านายมะม่วงอยู่ห้องฝั่งทางนั้นแล้วค่ะทุกคนโอเค ไปรีบไปกัน ค่อยๆโดดนะนี้ ไป ไป เกือบตกเกือบตกโอเคเข้ามาแล้วโอเคตอนนี้ก็อยู่ห้องกระเป๋านะมะม่วงดูสิกระเป๋าเยอะมากเลยอะไปดีกว่า อุ้ยอุ้ยมีกาดมีกาดมีกาดระวังนะมีกาดอยู่ตรงนี้มะม่วงเขาปีนขึ้นไปหานายแล้วหรือเปล่านะ
เขาไม่ได้กินผมหรอก
มาเร็วเร็วเร็วมาเร็วเขากำลังสนใจอีกคนนึงอยู่
ผมอะ
<laughs> เขาไม่ได้สนใจนายนั่นนะ
ไปเลยไปเลยเร็วเร็วเร็ว
เก็บเหรียญเก็บเหรียญโอเคเราต้องไปไหนต่ออุ้ย
คนหัวโล้นน่ากลัวเสมอ
มี เลเซอร์สแกนกระเป๋าด้วยค่ะทุกคนตายแล้วเอ้าต้องไปทางไหนอ่ะรู้สึกแบบทางมันดู
เลย นี่ไง
งงๆอ่ะทางนี้ใช่ไหม
ตาม เหลือง
ไม่เข้าใจอ่ะทำไมเราต้องแอบลักลอบเขาบอกอุ๊ยอะไรอ่ะเอ้ย
คุณโดนเจ้าหัวโล้นเลย
โดนกาดจับค่ะทุกคน <laughs> ไม่เห็นอ่ะอยู่ดีๆก็มีเสียงอะไรไม่รู้เสียงดังๆอ่ะโอเคฉันวิ่งไปก่อนแล้วกัน โอเค อุ้ยตกใจ
ทำไมเขาไล่ผม
มาเร็วมาเร็วมะม่วงมะม่วงมะม่วงมานี่โอเค แล้วก็จะโดนกาดจับนะแล้วนั่นเนี่ยนายอ่ะกำลังไปกำลังไปอึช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 แอบไปอยู่ในกระเป๋าแล้วแบบค่อยขึ้นไฟบินได้ไหมเนี่ยไปอยู่ในกระเป๋าคนอื่นอ่ะปิดประตูก่อนเร็ว เดี๋ยวการเห็นเรา มะม่วงนายไปไต่อะไรอ่ะไต่ดูอะไรอ่ะโอ้ยเอ้าเข้าได้ด้วยไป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 เร็ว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 ตอนนี้เราออกมาแล้วจากห้องกระเป๋าแล้วนะคะทุกคนตอนนี้เราอยู่หน้าไฟบินแล้วอุ้ยมะม่วงจะได้ไปเที่ยวแล้วแต่ว่าเป็นการไปเที่ยวที่แบบว่า
เข้าท่อเร็วเข้าท่อ โอ้ยเราอยู่หน้าไฟบินแล้ว ผิดกฎหมายอย่าหาทำ
ผิดกฎหมาย <laughs> อย่าหาทำนะคะน้องๆอย่าขึ้นเครื่องบินแบบผิดกฎหมายเด็ดขาดนะคะทุกคนไปขึ้นเครื่องบินเร็ว ทำไมอ่ะเราขึ้นไฟบินมาแล้วอยู่ดีๆเครื่องบินตกอ่ะทุกคนมะม่วงแปลว่านายน้ำหนักเยอะแน่ๆเลยเครื่องบินมันเลยตกอ่ะ
ซอมบี้โบกไม้โบกมืออยู่ข้างบนเนี่ยดู
ฮะมีซอมบี้เหรอ
นั่นไงซอมบี้
ไหน โอ้โหย
โบกไปเลย
ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นดอก
ไปมามันก็ท่าแปลกๆนะนั่นนะเฮ้ยเฮ้ยมะม่วงมีซอมบี้มีซอมบี้แบบกำลังแบบ หมดหวังอยู่ตรงนี้ คุณ
คนใส่ชุดเชื่อผมดิ
ไหวคุณตัวเขียว <laughs> คุณเขียวเลยเมื่อกี้แหละทำไมต้องมาติดเกาะอีกแล้วมะม่วงทำไมเราคงต้องเข้าวัดบ้างแล้วล่ะรู้สึกเก็บเหรียญเร็วๆอุ้ยอะไรเนี่ยมันคือที่ไหนที่นี่มันคือที่ไหนป่าอเมซอนหรือเปล่า
ซอนไม่มีทะเล
อุ้ยเมื่อกี้เหมือนเห็นผู้รอดชีวิตกำลังตกหน้าผาตรงนั้น <laughs> นี่เสียงอู้อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นนั่นไงนั่นไงเห็นเพื่อนไหมน่ะหัวเหลืองๆหัวเหลืองเหมือนกันเลย
ไหนอ่ะ
ไปดีกว่าอุ้ยตรงนี้คือเป็นซอกเหวนะคะทุกคนหิน <laughs> คือเล็กมากค่ะทุกคนค่อยๆโดดทีละคนนะคะเดี๋ยวจะเป็นเหมือนในมะม่วงเมื่อกี้อุ้ยหินนี้ดูมีเวทมนต์หินแทงขึ้นมาได้ด้วยฉันรู้สึกกลัวซอมบี้จังเลยอ่ะอุ้ยซอมบี้เยอะมากอ่ะมะม่วงดูสิมะม่วงเร็วๆซอมบี้มันกำลังแบบเต้นยั่วยวนฉันอยู่
วันนี้จ้าน้องสาวจ้ามาเต้นรำกับพี่หรือเปล่า
เออไม่เป็นไรค่ะมะม่วงเร็วๆรีบมาจัดการเจ้าหมอนี้เร็วฉันรู้สึกแปลกๆอ่ะมะม่วงว่าที่เกาะนี้ต้องมีอะไรบางอย่างแน่ๆเลยทำให้คนที่อยู่เนี่ยกลายเป็นซอมบี้หมดเลยอ่ะ
จีไปละ
ว้า ยอุ้ยเกือบตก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 ว้าย
อัมเบลล่า
อุ้ยไม้หัก <laughs>
เนี่ย
บอกแล้วว่าอย่ากินเยอะไงมะม่วงเห็นไหมไม้หักเลยอ่ะมันจะมีแบบเป็นไม้หักๆอยู่ระวังนะดูดีๆอ่ะ
เทเมโร
<laughs> ทุกคนคะ
เราที่มันยากจังเลยวะ
สงสารนายมะม่วงเหลือเกิน <laughs> และตอนนี้นะครับผู้เข้าแข่งขันนายมะม่วงเราจะผ่านกระโดดข้ามไม้ได้หรือไม่ติดตามชมกันต่อไป
เฮ้ย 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 เฮ้ยยังไงยังไง
สักทีสิกี่รอบแล้วที่ตกลงไปอ่ะบอกน้องน้องๆนี้ แล้วไกด์นำบินเราหายไปไหนอ่ะ
เขาทิ้งเราไปแล้ว
เอาบอกให้เราขึ้นไฟบินก่อนแล้วทิ้งเราไว้นี่นะโหรับตังค์จากเรานะแล้วก็ทิ้งเราแล้วก็ไม่ซื้อบัตรให้เราให้เราแอบลักลอบเข้าไปเอ๊ะอะไรอ่ะมะม่วงเป็นไรอ้ย
อุ้ย หมดกระสุนุหมดกระสุน
มดเหรอเหมือนเส้
หมดกระสุน
นอะไรแปลกๆเลย
ใครจะเห็นวะ
ใครจะเห็นอ่ะเอาถามจริงก็ค่อยโดดนะตรงนี้น่าจะเป็นแบบมดที่สามารถกัดเราแล้วแบบปวดได้ไปถึงแบบเป็นเดือนๆเลยอ่ะทำไมเราต้องมาติดเกาะอะไรแบบนี้ด้วยอ่ะถามก่อนสิ โอเคอุ้ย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 ตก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  อุ้ยไม่ตายมะม่วง มะม่วงไม่ตายดูกล้องลงมาดูดิ
ต้องรี checkpoint อยู่ดี
ต้องกระโดดขึ้นมาใหม่อ่ะทำไมไม่รี checkpoint โดดลงไปดีกว่า
สรุปว่าเหยียบอันล่าสุดอันนั้นแหละ
อันนี้อะไรอ่ะเถาวัลย์พิษโอ้โหกลิ่น
จมมาทัน
กลิ่นกำมะถันแรงมากไม่รู้เป็นต้นอะไรทุกคนแต่รู้ว่าเป็นต้นที่แบบเราสูดดมเข้าไปมากๆจะทำให้ปอดเราพังแน่ๆเลยเร็วๆมะม่วงรีบออกมา
ต้นที่ทำให้กลายเป็นซอมบี้ยังไงล่ะ
ใช่เหรอ
เมื่อกี้ผมโดนแล้วผมเขียวเลย อันนี้ไปไงเนี่ย
ฉันกลายเป็นซอมบี้ มะม่วงกัดหน่อย
พระเจ้าช่วย
<laughs> แล้วเราจะโดดไปไงอะ
เฮ้ย
จากที่ไอสังเกตนะคะทุกคนไอรู้สึกว่า เกาะนี้ทุกอย่างคือถ้าเราสัมผัสไปปุ๊บเราจะอาจจะกลายเป็นซอมบี้ได้เลยนะคะทุกคนเมื่อกี้ก็นายมะม่วงเหยียบเถาวัลย์ใช่ไหมแล้วก็อยู่ดีๆก็กลายเป็นซอมบี้แล้วพอเราตกลงไปในก้อนหินกับน้ำที่อยู่ด้านล่างเนี่ยตัวเราก็เขียวนะคะทุกคนไอก็เลยคิดว่าเกาะนี้น่าจะมีสารเคมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เราเป็นซอมบี้ได้แน่ๆเลย
อ๋อไอ้ที่หินตรงลาวาตรงนั้นน่ะไม่ใช่อะไรหรอกคนสร้างเขาลืมเปลี่ยนสีเราตอนตายน่ะ
กำลังพูดให้ดูมี story มะม่วงโถเอ้ยมันมีหินค่อยๆกระโดดขึ้นมามะม่วง <laughs> มะม่วงเป็นกระดูกไปแล้วดูสิแบบบุ้ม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 เลยอ่ะเดี๋ยวนะเราต้องรอจังหวะหินโดดก่อน
ผมลงเลย
1 2 3 อึชไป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 โดนหินเล็กว้าย
ผมรอด
ตาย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 
ใช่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 ผมนึกว่าเป็นน้ำนะผมเลยกลัว ชึบ
ทำไมทางมันทรมานทรกรรมขนาดเนี้ย
ซอมบี้มันหลับคุณเงียบเงียบ
เอ้ย
ซอมบี้มันหลับ
เดชาย ป้าคนไงมาหอดแล้ว ป้า
<laughs> ต้องพูดใกล้ๆไหมนะคะเพราะว่าเผื่อน้องๆไม่ได้ยินซอมบี้เยอะมากเลยอ่ะดูสิทุกคนดู มันกำลัง
โดดข้าม
หลับอยู่เลยวิมะม่วงหมอกมาหมอกมะม่วง โอเค
ออกมาออกมาโอเค
ออก ตอนนี้เราก็ออกมาจากฝูงซอมบี้ได้แล้วนะคะทุกคนคือเมื่อกี้ซอมบี้เยอะมากเลยอ่ะ เอ้ยเฮ้ย
เซียนก็พลาดได้เหมือนกัน
เอ้ยมะม่วงฉันมาแล้วฉันถึงนี้แล้วเร็วๆเร็วๆเร็วๆรีบมารีบไต่กันไปก่อนค่ะทุกคน
ลงไป
save แล้วเราต้องไปไหนต่อมันเป็นทางโล่งๆอ่ะมะม่วงดูตรงนั้นสิตรงนั้นมีถ้ำแปลกๆอยู่ตรงนั้นคิดว่าตรงนั้นน่าจะบอกเบาะแสของเราได้นะคะทุกคนว่ามีซอมบี้อยู่ตรงนั้นอ่ะ
อะไรอ่ะ ฮึบนี
เอ้ ยกับตกกับ่ตกกับตกกับตกเอ้ยอะไรอ่ะ มี
zipline
วู้ฮู้
zipline
มีสลิงโหน โอเค save เก็บเหรียญก่อนมะม่วงไม่กล้าเข้าไปอ่ะเอ้านายเข้าไปแล้วเหรอ โอเคหลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะคะทุกคนเอ้ามันเป็นแบบหันข้างอ่ะแบบนี้คือหันซ้ายหันขวาไม่ได้นะคะทุกคนอุ้ยมีเสียงอะไรไม่รู้ฟิวตรงนี้ก็
จะโดนนะ
เป็นหินที่เหยียบแล้วจะกลาย
กลายเป็นฐานเนี่ย
เป็นถ่านค่ะทุกคนโอ้มะม่วงกำลังอธิบายเลยอธิบายซะเห็นภาพเลยนะนายเนี่ย
ผมว่าคุณตายบ่อยไม่แพ้ผมแน่นอน
โอเคมะม่วงรอหินให้มันกลิ้งลงมาก่อนนะตอนนี้ฉันมาไกลแล้ว
อุ้ยผมมาแล้วผมมาแล้ว
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยลงไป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 อุ้ยอุ้ยตายโดนก้อนหินทับหัวทุกคนตอนนี้รู้สึกร้อนหน้ามากเลยค่ะทุกคนเพราะว่าเราอยู่ในภูเขาไฟอ่ะ มะม่วงเร็วๆด้านหน้ามีทางออกนี่
อุ้ยคุณทำผมตาย
เร็วๆเร็วๆตอนนี้ฉันออกมาด้านนอกแล้วนะเร็วๆนะรีบออกตามมาเร็วอุ้ย
แล้วเกิดผมตายรัวๆเลย เกมมันบั๊กอะแก
โอ้ my god มะม่วงรีบออกมาดูด้านหน้าเร็วมะม่วง
อะไร
เราเห็นไกด์นำเที่ยวเราแล้วตอนนี้นะมะม่วงเขาบอกว่าก็คือไกด์นำเที่ยวของเรานะคะทุกคนโดนซอมบี้ยักษ์จับไปแล้วก็เราต้องไปหาปุ่มสวิตช์เพื่อที่จะช่วยเขานะคะ3ปุ่มโอเค มะม่วงอยู่ไหนอะ
Big Evil Zombie นี่ไงผมอยู่นี่
ดูสิมะม่วงตัวใหญ่มากเลยไม่ใช่สิ <laughs> ซอมบี้ตัวใหญ่มากเลยมะม่วง
คนนั้นเข้าไปโอ้ยเราต้องไปสับสวิตช์ช็อตมัน
อีนี่ ใช่เราต้องช่วยกันอ้าโอ้โห
โดนแหละ
มันคำรามใส่ฉันกลิ่นเหม็นมากเลยอ่ะ โอเคมะม่วงเปิดแล้วอ่ะอันที่หนึ่งอุ้ยมันโดนช็อตมันโดนช็อตเข้ามาช็อตเข้ามาช็อตเข้ามาช็อตหน่อย ฉันจะสับสวิตช์อันสุดท้ายไปจัดอันนี้ช็อตไปเลยวิมันร้องโหยหวนมากมะม่วง
ฝากไว้ก่อนเถอะ ถ้าฉันกลับมาอีกรอบ ฉันจะจัดการพวกแกให้หมดทั้งโลกนี้เลย
ตอนนี้นะคะทุกคนไอกับมะม่วงก็ช่วยไกด์นำเที่ยวของเราได้แล้วนะคะทุกคนแล้วก็ซอมบี้ก็ โดนช็อตไฟไปแล้วเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราต้องไปไหนต่ออะ
เอ้ยหลังเกาะคุณหลังเกาะ
หลังเกาะไหนอะมะม่วงมะม่วงอยู่ไหนอ่ะที่ไงเจอแล้วเร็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 วเราต้องรีบหาทางออกให้ได้
ขอบคุณมากที่ช่วยชีวิตฉันไว้
ขอบคุณนะที่ช่วยฉัน โอ้ ฉันไม่น่าทิ้งพวกเธอลงไฟบินก่อนเลยอะฉันมาแล้วฉันก็โดนซอมบี้จับมา โอ้ ไปเร็ว ต้องรีบหาทางออกนะ อยู่หลังเกาะนั้นมีเรือโบ๊ทอยู่ ต้องรีบขึ้นไปนะไปะเรารีบหนีกันเถอะ
ฮะ
คุณผมว่าเพื่อนเราคนนี้เขาขี้โกงไปหน่อยวะ
ทำไมอ่ะ
คุณเขาบอกว่าเป็นเรือแต่นี่มันแพ
อ้ายตก
คุณดูดิไหนเรือมีแต่แพ
ก็นี่ไงเรือ
นี่ไม่ใช่เรือนี่มันแพ
รีบขึ้นมาเร็วโอเคตอนนี้เราก็ออกจากเกาะนี้ได้แล้วค่ะทุกคนอุ้ยเพลงอุ้ย
จบแล้ว
เอาจบแล้วเหรออุ้ยซอมบี้เต้น
เอ้ย
<laughs> เอ้ย
โย
อย่าชิกิดาวอย่าชิกิดาวบุ่มตอนนี้นะคะทุกคนเราออกมาจากเกาะซอมบี้ได้แล้วนะคะทุกคนโอ้โห ทรมานทรกรรมมากเลยการมาเที่ยวครั้งนี้ของเรากับมะม่วงนะคะทุกคนออกมาตรงนี้ดีกว่าเพลงดังมากเลยโอเคค่ะทุกคนก็ตอนนี้ไอกับนายมะม่วงนะคะก็ออกมาจากเกาะซอมบี้ได้แล้วแล้วก็ช่วยเพื่อนของเราคนนี้ได้นะคะทุกคนดูสิ โดดย่องๆดีใจดีใจแอะดีใจดีใจฉันได้ออกมาจากเกาะแล้วโอเคค่ะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของไอด้วยนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้นายมะม่วงและไอทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ไอและนายมะม่วงก็ออกมาจากเกาะซอมบี้ได้แล้วพวกเราขอพักร้อนแบบชิลๆกันก่อนนะคะทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ
คุณดูเดี๋ยวผมเรียนผมได้เยอะที่สุดเลย
อุ้ยเก่งมากเลยออกมาแล้วเลี้ยงชาบูฉันด้วยนะ